สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะพาไปชมการทำเตาอั้งโล่นะครับ ซึ่งเตาอั้งโล่ก็เป็น อุปกรณ์ที่อยู่ในครัวเรือนของพี่น้องเราหลายๆบ้านนะครับ เบื้องต้นนี้ก็คือนำดินเหนียวนะครับเนี่ยดินเหนียวตรงนี้นะฮะเอามาใส่กระบะแล้วแช่น้ำเพื่อให้ดินนั้นอ่อนตัว แล้วก็จะนำไปสู่กระบวนการต่อไปก็คือการนำดินเหนียวที่อ่อนตัวแล้วนั้นมาคลุกเคล้านะครับกับแกลบดำนะครับ เพื่อเป็นการเสริมความแข็งแรงของดินนะฮะเวลาเผามาแล้วเตาอั้งโล่ก็จะได้แกร่งนะครับ หลังจากคลุกเบื้องต้นตรงนี้นะฮะทางช่างเองนะครับก็จะทำการ ตักดินนะฮะตักดินในส่วนที่ผสมกับแกลบดำแล้วเนี่ยตรงนี้มาใส่ในเครื่องที่จะปั่นดินอีกครั้งหนึ่งนะครับ เครื่องนี้ก็จะมีหน้าที่ในการที่จะผสม แกลบกับดินเนี่ยให้เป็นเนื้อเดียวกันคือตีให้ละเอียดเลยนะครับจนดินเข้าที่เรียบร้อยนะครับพร้อมที่จะนำไปสู่กระบวนการปั้นต่อไปนะครับ หลังจากตรงนี้เรียบร้อยนะครับดินที่ออกมานะฮะก็ จะ หน้าตานะครับของดินก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะฮะคือดินที่พร้อมแล้วถัดมาช่างก็จะนำดินส่วนนี้ เข้ามานะครับเพื่อจะปั้นเตาโดยมีแบบนะครับเป็นเหมือนถังเหล็กนะครับเป็นรูปทรงเตาแล้วช่างจะนำดินใส่ลงไปก็ค่อยๆขึ้นรูปขึ้นมานะครับก็จะใช้มือนะฮะค่อยๆขึ้นรูปขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับจากก้นขึ้นมาจนสู่จนถึง บนปากของเตานะครับ นะฮะแล้วก็มา ปั้นในส่วนของรายละเอียดต่างๆนะครับพร้อมทั้งติดตั้ง ก้อนเขาเรียกว่าก้อนเส้านะครับเอามาปั้น ก้อนเส้าสามก้อนเลยนะครับเพื่อไว้สำหรับรองรับภาชนะนะครับ ก็เรียกได้ว่าเตาทุกใบเนี่ยจะไม่เท่ากันนะครับเพราะว่าช่างก็จะใช้มือทำ ใบต่อใบเลยนะครับใช้เวลาประมาณยี่สิบนาทีนะครับ หลังจาก ปั้นเสร็จแล้วนะครับช่างก็จะนำแบบพร้อมทั้ง ดินที่ขึ้นรูปเป็นเตาแล้วนะครับ ไปคว่ำไว้นะครับไปคว่ำตากแดดนะครับโดยการ แกะเอาแบบออกมานะฮะแกะเอาแบบออกมาแล้วก็นี่นะครับรูปร่างก็จะเป็นเตาแล้วนะครับเนี่ยหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ถัดจากตากแดดเมื่อแห้งเรียบร้อยนะครับก็จะสู่กระบวนการต่อไปนะครับก็คือกระบวนการเผานะครับนำมาเรียงนะครับครั้งหนึ่งก็เรียงประมาณ นับร้อยใบเลยนะฮะแล้วเอาแกลบนะครับเป็นเชื้อเพลิงมาเผาจนแดงนะครับใช้เวลาประมาณสองวันนะครับจนดินนี้สุกนะครับ ก็จะออกมาเป็นเตาอั้งโล่นะครับหน้าตาแบบนี้เลยนะครับดูแล้วก็แข็งแกร่งแล้วก็ทนทานนะครับ นี่คือเตาที่ผลิตเสร็จแล้วนะครับ ขบวนการสุดท้ายครับนำปลอกเหล็กนะครับมาสวมใส่ในเตาอั้งโล่ที่เผาแล้วพร้อมทั้งนำดินกับปูนนะครับมายาให้เต็มก้นแล้วก็ใส่รังผึ้งก็ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นพร้อมออกไปจำหน่ายนะฮะ ก็มีพ่อค้าเข้ามารับถึงที่เลยนะครับพร้อมที่จะนำเตาอั้งโล่ที่ผลิตจากที่นี่ออกไปจำหน่ายยังส่วนต่างๆของภาคอีสานต่อไปครับ